ใครโหวตบิวกิ้นยกมือขึ้นเลยค่ะ
ไม่โหวตได้ปะไม่โหวตไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไป
ต้องโหวต
มึงไม่ต้องจริงจังมาก
รู้สึกว่าแววตามันแปลกๆอ่ะ
เนี่ยตานี้ก็อย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆมันแบบเป็นสายตาแห่งความแบบ
ตานี้ก็อย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย ใช่ปะ
ใช่
รู้สึกปาว่าไม่ใช่ energy ปกติ
บ้าผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
และความจริงก็คือ
ความจริงก็คือความจริงนะครับ
และความจริงคือ
เป็นเพื่อนสนิทกัน
จริงก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันครับ
สนิทกันแค่ไหนผมว่าในนาดาวก็เป็นคนที่สนิทเกือบจะที่สุดแล้วก็จะเป็น
ที่จริงเราสนิทกันมากไม่ค่อยเขินอะไรกัน
เขินไหมผมว่ากระแสมันมีมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ก่อนละครความจริงแบบบางอันอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันจริง ๆ หรือบางอันก็อย่างอันที่เป็นกระเป๋าใช่ไหมฮะตุ๊กตาก็ใช่ครับแต่ว่าเป็นคนละสีอะไรเงี้ยแต่ กระเป๋าเนี่ยมีเหมือนกันเลยครับผม
งั้นเท่ากับว่ารอบแรกทุกคนโหวตบิวกิ้น
สองคนเองสี่คนยังไม่ได้โหวตเลย สองคนเอง สี่คนยังไม่ได้โหวตเลย
ไม่ได้ไป
มึงไม่ต้องจริงจัง
อ่ะคนอื่น
เมื่อกี้ทุกคนแบบชี้บิวกิ้นกันหมดเลย
ไม่พีพีชี้พี่บอส
โหวตพี่บอส
ผมก็โหวตพี่บอสเหมือนกัน
ใครโหวตพี่บอยบ้าง
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่
บิวกิ้น
พี่สมัย
บิวกิ้น
พี่
อะไร
ออกกำลังกายอะไร
ไม่
เอาไงดีขุน
ไม่
เอาไงดีขุน
เฮ้ยแต่แบบเมื่อกี้พี่พีก็มีแบบ
ฆ่าเราให้ได้เลยคนนี้
ทำไม
ไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ใช่ไง
จริงเหรอ เห็นไหม
ตุบเลยโกหกไม่เก่ง
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีแล้วแพ้แล้วครับต่อเลย